สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการสบายๆหลังข่าวกับดิฉันฉัตรไทยประทุมทินนะคะคุยกันสบายๆด้านศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมและบันเทิงค่ะคุณผู้ฟังคะเมื่อเร็วๆนี้นะคะที่เมืองต้นผึ้งแขวงบ่อแก้วประเทศลาวค่ะมีการขุดค้นทางโบราณคดีพบพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่จมกลางแม่น้ำโขงมีความสูงราว3เมตรนะคะสร้างความตื่นเต้นในแวดวงวิชาการและโบราณคดีเป็นอย่างมากทีเดียวค่ะวันนี้ก็เลยจะมาชวนคุณผู้ฟังไปพูดคุยเรื่องนี้กันกับดร.เพ็ญสุภาสุขตะนะคะนักประวัติศาสตร์ศิลป์ค่ะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์โบราณคดีล้านนาว่ามีข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับพระพุทธรูปที่ค้นพบครั้งนี้อย่างไรบ้างนะคะติดตามกันได้ช่วงที่2ของรายการค่ะแต่สำหรับช่วงนี้นะคะมากันที่กิจกรรมในรายการของเราวันนี้มีชุด box set ไดอารี่ค่ะจากธนาคารออมสินมามอบให้1ชุดนะคะเพียงแค่คุณผู้ฟังส่งจดหมายมาที่รายการสบายๆหลังข่าวค่ะตามที่อยู่ใหม่นะคะเลขที่ 119/380 ค่ะ 119/380 นะคะซอยสงประภา 22 แขวงสีกันเขตดอนเมืองกรุงเทพ 10210 ค่ะหรือแสดงความคิดเห็นใน YouTube นะคะรายการสบายๆหลังข่าวย้อนหลังค่ะโดยค้นหาช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเล่าสู่กันฟังทางรายการจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์ถัดไปนะคะซึ่งผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาคือคุณชมัยพรสุดกมลจากจังหวัดราชบุรีค่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่นึงก่อนนะคะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
คุยสบายสบายด้านศิลปะ วัฒนธรรม วรรณกรรม บันเทิง ในสบายสบายหลังข่าว
เข้าสู่ช่วงที่2ของสบายๆหลังข่าวนะคะวันนี้พูดคุยกันเรื่องข้อสันนิษฐานหลังการค้นพบพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่แม่น้ำโขงนะคะเรื่องนี้เป็นอย่างไรพูดคุยกันกับดร.เพ็ญสุภาสุขตะค่ะนักประวัติศาสตร์ศิลป์ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์โบราณคดีล้านนานะคะตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์คะเรื่องของข่าวที่มีการค้นพบพระพุทธรูปริมน้ำโขงฝั่งประเทศลาวอยากให้อาจารย์เล่ารายละเอียดเรื่องนี้ให้เราฟังกันสักนิดนึงค่ะเป็นพระพุทธรูปลักษณะใดจุดที่ค้นพบอยู่ตรงไหนคะ
ค่ะได้ค่ะ คือขอเท้าความนิดนึงก่อนนะคะ ว่ากระแสการขุดพบโบราณวัตถุฝั่งลาวที่เรียกว่าบริเวณบ้านต้นผึ้ง
ค่ะ
แขวงบ่อแก้วนะคะสปป.ลาว เคยมีกระแสมาก่อนแล้วช่วงปลายมีนาคมก่อนจะสงกรานต์หลายๆท่านคงนึกออกนะคะ
ปีนี้
ใช่ค่ะปีนี้
ค่ะ
อันนี้ก็คือพบปริมาณมาก คือพบโบราณวัตถุแบบทุกวันทุกวันทุกวันต่อเนื่องเป็น100-200 องค์
โอ้
อันนี้เป็นกรณีแรกก่อนนะคะ ตอนนั้นฮือฮาแต่ยังไม่พบองค์ใหญ่โต
ค่ะ
และคนที่โพสต์ใน Facebook ก็คือจะเป็นสายพระคุณเจ้าจากฝั่งนู้นนะคะ
ค่ะจากฝั่งลาว
ทีนี้พอ ค่ะจากฝั่งลาวพอนักวิชาการของฝั่งไทยอ่านมันก็พบฐานเขียนว่าเชียงรายบ้างเขียนอะไรที่ว่ามันเป็นตัวคำเมืองนะคะตัวอักษรคำล้านนา
ค่ะ
บ้างก็เป็นอักษรฝักขามคล้ายๆลายสือไทยที่ทางนักวิชาการของด้านจารึกวิทยาเราอ่านออกก็เลยมีการเหมือนกับตอบโต้กันนะคะแต่ไม่ได้รุนแรงก็คือประมาณว่าอ๋อเนี่ยฐานที่เขียนเนี่ยมันชัดเจนเลยว่าเป็นตัวอักขระในยุคล้านนา
ค่ะ
สักประมาณ 500-600 ปีไม่เกินนี้ทีนี้การรับรู้ของฝั่งลาวในบริเวณที่ขุดพบนะคะเป็นสันดอนเกาะที่เต็มไปด้วยทรายตรงนั้นเนี่ย เรียกกันนะคะเรียกกันตามตำนานนะคะว่าน่าจะต้องใช้คำว่าน่าจะนะคะ
ค่ะ
อาจจะเป็นเมืองสุวรรณโคมคำเก่าที่เคยจมในแม่น้ำโขง
ค่ะ
อันนี้ก็จะเริ่มมีประเด็นละทีนี้เมื่อเราไปอ่านตำนานสุวรรณโคมคำนะคะเขาก็จะบอกว่าคนสมัยก่อนนี่นับเป็น 2,000 กว่าปีเก่ากว่ายุคพุทธกาลด้วยซ้ำนะคะคือหมายถึงเป็นยุคพระพุทธเจ้าองค์ก่อนพระศากยวงศ์นะคะ
ค่ะ
ยุคท่านพระมหากัสสปะเลยก็คือต้องเกิน 2,500 ปีนะคะแล้วก็บอกว่าคนที่มาอยู่บริเวณสุวรรณโคมคำเนี่ยเป็นพวกกรอมหรือถ้าจะอ่านเป็นภาษาที่เราเข้าใจก็คือขอมแล้วก็กลุ่มหนึ่งก็ยังข้ามโขงมาอยู่อุโมงค์เสลาคนก็สันนิษฐานว่าเอ๊ะจะเป็นแถวฝางชัยปราการหรืออะไรเขาบอกเป็นเชื้อเดียวกันแต่สุดท้ายก็เหมือนเกิดภัยพิบัตินะคะล่มถล่มจมหาย
อืม ค่ะ
แน่นอนว่าพอเมื่อมีการขุดพบโบราณวัตถุถ้าเราไม่ได้ศึกษาเรื่องพุทธศิลป์ธรรมดาทั่วไปก็อาจจะคิดว่าอ๋อโบราณวัตถุเหล่านี้สงสัยจะเป็นยุคนี้แหละสุวรรณโคมคำเกิน 2,500 ปีอันนี้เป็นประเด็นที่เราต้องสร้างความเข้าใจกันก่อนนะคะว่า ถ้าพระพุทธรูปเกิน 2,500 ปีตั้งแต่ยุคก่อนพระพุทธเจ้าอันนี้จะไม่เหลือนะคะ
อื
มันแล้วก็
ม
คงไม่ใช่นะคะอันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อน
ค่ะ
ก็เรียกกันลำลองว่าณจุดที่ค้นพบเนี่ยนะคะอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำโขงก็จริงและดินแดนนี้จะสันนิษฐานว่าเป็นสุวรรณโคมคำก็จริงเราก็ไม่ได้ปฏิเสธ
ค่ะ
แต่เราก็เหมือนกับขอลด <laughs> เวลา ให้เป็นยุค500 ปีทีนี้เดี๋ยวจะเล่าเรื่องความทับซ้อนอาณาจักรนิดนึงนะคะ
ค่ะ
อาณาจักรสุวรรณโคมคำนี่คือเก่าสุดตามที่นักโบราณคดีรับทราบว่าตำนานเขาเขียนไว้แต่เราก็ยังไม่ได้พบหลักฐานทีนี้มันก็จะมีอีกอาณาจักรลำดับถัดมาในบริเวณทีนี้จะลงมาในแม่น้ำกกแม่น้ำสายแล้วนะคะนั่นก็คือโยนกเคยได้ยินไหมคะ
ค่ะเคยค่ะ
อาณาจักรโยนกโยนกนาคพันธ์โยนกนาคนครอันนี้ก็อีรอบเดียวกันคืออยู่ไปอยู่มาอยู่ๆก็เกิดภัยพิบัติล่มนะคะอยู่ที่บริเวณอำเภอแม่จันรอยต่อเชียงแสนแม่จันนะคะเป็นเวียงหนองล่มเวียงหนองล่มมีการผูกตำนานแม่ไม้ปลาไหลเผือกพระอินทร์มาลองใจคนในหมู่บ้านเนี่ยค่ะแบบเห็นปลาไหลเผือกเลื้อยขึ้นมาก็ไปรุมกินรุมถึงแต่มีแม่ไม้เนี่ยถูกกีดกันไม่ให้กินเพราะว่าคนในอดีตแบบรังเกียจหญิงไม้พระอินทร์เลยแปลงตัวมาชวนหญิงไม้ให้ไปกินอะไรเงี้ยนะคะก็เหมือนกับจะทดสอบคุณธรรมแล้วก็แผ่นดินยุบจริงๆแล้วถ้าเราพิจารณามันเหมือนสึนามิอะค่ะเหมือนเปลือกโลกเคลื่อนตัวถ้าเราจำได้นะคะยุคสึนามิ2547ช่วงธันวานะคะคนที่รอดชีวิตเขาบอกว่าเขาได้ตามปลาไหลเผือกหรืองูขาวอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วิ่งไปไหนก็ตามไปเพราะว่ามันเหมือนกับอยู่ใต้บาดาลนอนฟังเหมือนเป็นเครื่องไฮโกรมิเตอร์โดยปริยายอันนี้คือยุคที่สองยุคนี้นะคะทั้งสุวรรณโคมคำโยนกนาคนครเนี่ยนักโบราณคดีพยายามดำค้นหาซากโบราณวัตถุอะไรก็ไม่พบนะคะยุคที่สามก็คือยุคเขาเรียกหิรัญนครเงินยางจะอยู่บริเวณแม่สายดอยตุงนะคะก็คือเป็นบรรพบุรุษของพญามังรายแล้วละ
ค่ะ
พญามังรายคนที่มาสร้างอาณาจักรล้านนาคนเนี่ยเป็นเชื้อสายลาวเชื้อสายลัวนะคะไต่บันไดจากดอยตุงลงมามีกษัตริย์ปกครองสืบมาจนพญามังรายนะคะพญามังรายก็ประมาณ1824ท่านก็มาตีหริภุญชัยลำพูนแล้วก็ไปสร้างเชียงใหม่1839นะคะเพราะฉะนั้นท่านก็ทิ้งทางเชียงรายทางดอยตุงไว้เพราะว่าท่านลงมาแม่น้ำปิงนะคะท่านเกรงว่ากรุ๊ปใบขานจะมายึดเอาละทีนี้เราจะมาพูดถึงเมืองเชียงแสนละนะคะซึ่งเป็นหัวใจก็หลานของท่านนะคะคือพญามังรายพอสวรรคตนะคะโอรสของท่านชื่อขุนครามก็ย้ายเมืองหลวงกลับไปที่เชียงรายเพราะว่าพญามังรายโดนฟ้าผ่านะคะ
ค่ะ
คือภาษาเหนือเขาเรียกตายขึดตายไม่ดีก็เลยเหมือนกับว่ายังไม่อยากอยู่เชียงใหม่สักระยะกลับไปอยู่ที่เชียงรายแล้วก็โอรสของขุนครามลำดับที่3ซึ่งเป็นหลานปู่ของพญามังรายคนนี้แหละค่ะชื่อแสนภูเป็นคนสร้างเมืองเชียงแสนนะคะ
อืม
ทีนี้ขอบเขตเมืองเชียงแสนที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าไม่มีกำแพงด้านที่เป็นแม่น้ำแล้วเราก็ชอบพูดว่าเนี่ยคงจะสร้างกำแพง3ด้านแล้วก็ทิศหนึ่งให้แม่น้ำเป็นปราการแต่ในอดีตเนี่ยเราไม่รู้ว่าขอบเขตเมืองเนี่ยมันจะข้ามไปฝั่งโขงไหมทีนี้มันเป็นเรื่องระหว่างประเทศไงคะมันพูดยาก
ค่ะ
พอเราพูดคือนึกออกไหมคะก็จะเหมือนกับเวลาเรามาเชิดชูพิมายพนมรุ้งของเราอะค่ะทางฝั่งกัมพูชาเขาก็จะพูดว่า ทั้งหมดเนี่ยนะคะโซนบุรีรัมย์พิมายในอดีตมันเป็นส่วนหนึ่งของวรมันมันเป็นส่วนหนึ่งของอังกอร์
อืม
เขาก็พูดถูกแต่ปัจจุบันแบบแผนที่มันถูกตัดเฉือนนะคะ
ค่ะ
ก็เช่นเดียวกันพอนักวิชาการจะไปพูดว่า ฝั่งนู้นนะที่จุดที่ท่านเรียกสุวรรณโคมคำหนึ่งยอมรับแล้วนะว่าเก่าไม่ถึง 2005 พระพุทธรูปทั้งหมดเนี่ยมันหน้าตาคล้ายกันกับโซนอำเภอแม่จันอำเภอเชียงแสนในจังหวัดเชียงรายนะคะมันเป็น
ค่ะ
type หรือ typical ซึ่งจะไม่เหมือนกับกลุ่มพระพุทธสิหิงค์ที่เราชอบพูดพระสิงห์หนึ่งสิงห์สองสิงห์สามหน้ากลมอมยิ้มปุ่มปั๊บปุ่มปุ้ยคางเป็นปมตัวอวบอ้วนเหมือนพระพุทธสิหิงค์แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราศึกษาประติมากรรมอย่างละเอียดก็จะรู้ว่าโอ้ยมันจะมีรูปแบบหนึ่งที่พระเนตรค่อนข้างเฉียวนะคะอาจจะดูคล้ายจีนคล้ายไทยลื้อไทยยองโซนพี่น้องทางฉาน12ปันนาเนี่ยค่ะอันนี้ก็เลยอยากจะบอกว่าโดยพุทธลักษณะนะคะพระพุทธรูปที่เราขุดพบเมื่อสัก
ค่ะ
2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเกาะดอนเพิ่งจริงๆก็คือพึ่งนะคะดอนเพิ่งคำก็คือโกลเด้นนะคะ
ค่ะ
ก็คือหน้าตาเหมือนกับพุทธรูปล้านนากลุ่มเชียงแสนในบางสกุลช่างนั่นเอง
อืม
องค์ใหญ่นะคะคือดิฉันก็ได้ไปดูด้วยตาตัวเองข้ามฟากไปวันที่ประมาณ19พฤษภา
ค่ะ
หน้าตัก2เมตรน่าจะได้นะคะหน้าตัก2เมตรซึ่งหายากแล้วตอนแรกที่ฮือฮาเพราะอะไรรู้ไหมคะเนื่องจากในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงแสนของฝั่งเราอะค่ะเคยมีรัศมีเปลวที่ใหญ่ไงคะแต่ว่าไม่มีตัวพระวรกาย
อ๋อ
คนเขาก็เลยบอกเอ๊ะชรอยมันจะต่อแทนเตี้ย
ใช่กันไหมอืม
ใช่ค่ะแล้วสักพักหนึ่งฝั่งโน้นก็ขุดเจอพระรัศมีเปลวของทางเขาแต่ว่าหลังจากวันที่อาจารย์เพ็ญไปนะคะเขาจะเจอประมาณวันที่20เรากลับมาแล้วเราไปวันที่19อะค่ะก็เลยไม่ทันได้เห็นขนาดขององค์รัศมีเปลวแล้วก็เขาก็พบทั้งส่วนฐานทั้งองค์พระรัศมีเปลวทีนี้ประเด็นก็คือในส่วนของพระวรกายนะคะในภาษาเหนือเขาจะมีคำหนึ่งว่าพระเจ้าแสนแซ่หรือบางคนออกแซ่คำว่าแซ่เนี่ยมันจะเหมือนกับเดือยที่ใช้เชื่อมวัตถุสองชิ้นเข้าด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเอาแล้วก็ค่อยมาขัดบัดกรีอาจจะเป็นเดือยรูปนาฬิกาทรายรูปตัวไอ รูปตัวทีเอาไว้ยึดหรือจะคล้ายๆแส้ยาวๆแส้โบยม้าเนี่ยนะคะถามว่าทำไมต้องใช้เพราะว่าทองเหลืองเนี่ยค่ะได้คุยกับช่างหล่อเขาบอกว่าทองเหลืองที่ทางล้านนาหล่อเนี่ยมันจะแข็งตัวเร็วอยู่ๆก็จะให้แบบหล่อทั้งองค์ระดับหน้าตัก2 เมตรเนี่ยนะคะความสูงก็จะต้อง3 เมตรนะคะสูงท่วมหัวเราเนี่ย
ค่ะ
เวลาตอนหล่อเนี่ยเราคว่ำพระเศียรลง ข้างบนเนี่ยยังไม่ทันจะเทพิมพ์เลยข้างล่างแห้งละแล้วเนื้อมันจะไม่กลมกลืนอันนี้นะคะเป็นเทคนิคการหล่อก็เลยใช้วิธีหล่อแยกชิ้นการหล่อแยกชิ้นมันยังมีความหมายถึงโลกุตรธรรม9คือหล่อ9ชิ้นนะคะพระเศียร1พระพักตร์1พระพาหา2ข้างอีก2พระวรกายหน้าหลังพระชง2ข้างแล้วก็เอาแส้นะคะหรือเดือยหรือปักหมุดเนี่ยเอามาเชื่อมถ้าดูไกลๆนะคะก็ยิ่งบางคนไปใช้กล้องแบบแอปพลิเคชันแบบแต่งให้เนียน
ค่ะ
<laughs> มันก็เลยเกิดเนี่ยแหละค่ะปัญหามาเอ้ยทำไมไม่เอียงจริงเหรออย่างงู้นอย่างนี้แต่พอไปดูใกล้ๆซึ่งจริงๆเขาก็กันนะคะกันลวดเชือกไว้ไม่ให้เราได้ไปใกล้แล้วก็เสียดายที่วันที่อาจารย์เพ็ญไปเนี่ยก็เริ่มมีการเอาผ้าไปห่มแล้วเลยทำให้ไม่เห็นสังฆาติ
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่ายังไงแล้วเราเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะทางลาวเขาก็จะถือไม่ให้เข้าไปใกล้นะคะต้องดึงเลนส์ซูมในระยะไกลแต่เห็นตัวแส้เดือยเนี่ยเยอะค่ะเป็นสิบสิบชิ้นแล้วก็เลยเข้าใจละว่ามันเป็นเทคนิคเดียวกันซึ่งนี้ขออธิบายต่อเนื่องว่าถ้าเราใช้ความเข้าใจทางวิชาการล้วนๆเนี่ยเราก็จะต้องอธิบายเขาดีๆค่ะว่าอันนี้นะคะยังไม่ได้เรียกศิลปะล้านช้างเพราะคำว่าศิลปะล้านช้างเนี่ยจะเริ่มประมาณยุคพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งจะร่วมสมัยกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ค่ะ
หรือตอนปลายล้านนากำลังจะล่มสลายซึ่งท่านก็มีฉายาเป็นกษัตริย์สองแผ่นดินพ่อเป็นพระโพธิสารราชเป็นทางศรีสัตนาคณหุตล้านช้างเสด็จแม่เป็นเจ้ายอดคำทิพย์เป็นธิดาของทางล้านนาแล้วท่านก็มาครองแผ่นดินเชียงใหม่อยู่2
ค่ะ
ปีหลังจากนั้นจำเป็นต้องกลับไปครองล้านช้างยุคนั้นนะคะถึงจะเกิดศิลปะล้านช้างซึ่งก็จะคลี่คลายมีความเป็นลาวมีลักษณะพระกันบิดงอนอะไรอีกอย่างหนึ่งทีนี้พอเราไปพูดว่าเป็นศิลปะล้านนาร่วมสมัยเมืองเชียงแสนแน่นอนว่ามันก็เลยเป็นเรื่องเซนซิทีฟหนึ่งก่อนนะคะไม่เก๋แน่นอน
ค่ะ
2อายุ500ปีนะคะตามที่อาจารย์เพ็ญเขียนใน Facebook ว่าน่าจะสร้างในยุคทองของล้านนาเนี่ยเขาจะตีก็คือปลายพุทธศตวรรษที่19นะคะ 1,900 กว่าแล้วก็ 2,000 กว่าจนถึง 2,100 ต้นๆนะคะไม่เกินนี้ค่ะเขาเรียกยุคทองของล้านนาจะตรงกับพระเจ้าติโลกราชพระยอดเชียงรายพระเมืองแก้วพระเมืองเกตเกล้าแค่4รัชกาลค่ะ
ค่ะ
เป็นยุคที่มีการขยายดินแดนนะคะเพราะว่าคำว่าล้านนานะคะหมายถึงว่าพระเจ้าติโลกราชแบบแผ่ไพศาลนะคะไปยึดเมืองน่านจะลงไปจะไปตีอยุธยานะคะยึดสองแควพิษณุโลกได้ยึดฝั่งหลวงพระบางได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่ว่าอิทธิพลของล้านนาจะข้ามไปไกลคือสมัยก่อนเราก็ไม่ได้มี border แบบนี้นะคะทีนี้เราก็อยากจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจนี่ถามว่าเอ้าทำไมเจอกันเยอะขนาดนั้น
ค่ะ
เราต้องทำความเข้าใจอย่างนี้นะคะว่าฝั่งนู้นนะคะพอฝรั่งเศสออกไปหลังจากยุคอาณานิคมนะคะการปกครองเขาก็จะไม่ได้เหมือนกับฝั่งของเราของเราจะมีหน่วยศิลปากรที่4สมัยนู้นนะคะสมัยนี้เราเรียกสำนักศิลปากรที่7เชียงใหม่ซึ่งดูแล8จังหวัดภาคเหนือสมัยนู้นหน่วยศิลปากรที่4เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับบริเวณเชียงแสนมากก็เลยค่อยๆขุดไงคะค่อยๆขุดขุดขุดมันก็เลยเจออย่างต่อเนื่องทำให้เกิดการทำโบราณวัตถุทำพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะคะแต่ฝั่งโน้นนะคะพอหมดยุคฝรั่งเศสมันก็กลายเป็นอันนี้ขออนุญาตนะคะไม่ได้อยาก ละเมิดทางการเมืองก็คือกลายเป็นยุคสังคมนิยมบ้างนะคะ4ทศวรรษพอหลังจากนั้นก็กลายเป็น ทางจีนนะคะก็มากลายเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ99ปีแล้วก็กำลังต่อด้วย99ปีเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเหมือนกับขาดการต่อเนื่องไม่เคยมีการขุดค้นทางโบราณคดีอย่างเป็นทางการ
ค่ะ อืม
พอมาขุดอันนี้ก็เราก็ไม่อยากละลาบล้วงก็คือเขาก็ไม่ได้ว่ามีนักโบราณคดีที่ ของกรมศิลปากรของทางกระทรวงวัฒนธรรมของเขาไปดูแลหรือเปล่านี้ต้องขอประทานโทษนะคะเพราะเราไม่ทราบจริงๆเขาไม่ได้ให้เราลงไปในแอ่งที่เป็นดอนทรายนะคะค่ะก็เลยพบปริมาณมากและมาก
ค่ะ พบจำนวนมากอืม
ใช่ค่ะก็เลยทำให้คนบอกเอ๊ะเนี่ยจะทำแหล่งท่องเที่ยวหรือเปล่าเลยเหมือนกับเอาพระไปโฮมไปโยเลยที่เป็นกระแสนะคะแต่ตอนนี้ก็ซาไปละตอนนี้ก็คือน่าจะ เอกฉันท์นะคะหลายๆท่านที่ข้ามไปไม่ว่าจะเป็นสายช่างสายสลาท่านศิลปินแห่งชาติพี่เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะคะคนที่เป็นประติมากรเนี่ยค่ะไปหลอกเขาไม่ได้เลยค่ะศิลปินเนี่ยค่ะเขาจะรู้ค่ะเขาบอกว่าโอ้น้องเพนเอ้ยอันนี้ชัดเจนเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ย้ายแล้วนะคะจากจุดที่อยู่ริมแม่น้ำโขงที่เรียกว่าเกาะดอนเพิ่งคำวันที่อาจารย์เพนไปยังแบบขุดมาบาดๆก็ยังอยู่ตรงนั้นนะคะเขาได้ย้ายมารวมกันเข้าใจว่าจะอยู่ในวัดทองทิพย์พัฒนารามซึ่งรวมกับพระพุทธรูปอีกประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
100-200 องค์ที่พบตั้งแต่ช่วงปลายมีนา
อืม
แล้วก็สักสัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มมีพายุเข้าใช่ไหมคะฝนตกหนักก็ดูเหมือนว่าทางนู้นก็จะปิดการขุดไปชั่วคราวก่อนหรือจะปิดสักระยะจนให้ฤดูฝนผ่านพ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะฝั่งวิชาการทางสปป.ลาวหรือว่านักวิชาการแขนงต่างๆทางนั้นเนี่ยเขามีข้อคิดเห็นหรือว่ามีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวอย่างนี้นะคะวันที่ 7-8 เนี่ยอาจารย์เพนแล้วก็ทีมนักวิชาการทางล้านนานะคะท่านศาสตราจารย์ดร.ธเนศเจริญเมืองและศาสตร์มช.ท่านอาจารย์ภูเดชแสนสานะคะ
ค่ะ
รวมทั้งรายการประวัติศาสตร์นอกตำราเนี่ยเราจะข้ามฟากไปอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เราได้ประสานท่านอดีตนายกเทศมนตรีตำบลในเมืองเชียงแสนเนี่ยนะคะชื่อท่านบุญส่งให้ประสานกับปราชญ์ชาวบ้านฝั่งนู้นเพื่อที่เราจะไปแลกเปลี่ยนข้อมูลด้วยค่ะ
แลกเปลี่ยนข้อมูลกันอืมค่ะ
ซึ่งตอนเช้าวันที่ 8 10 นาฬิกาเราจะคุยกันนัดพบที่วัดเจดีย์หลวงเชียงแสนนะคะ
ค่ะ
ของฝั่งไทยก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็จะข้ามไปอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะเผื่อว่าได้พบนักวิชาการหรืออย่างน้อยพระคุณเจ้านะคะที่ดูแลว่ามีแนวคิดอย่างไรแต่ที่แน่ๆหลังจากที่เราศึกษาเนี่ยทางอาจารย์นครเนี่ยนะคะที่ไร่แม่ฟ้าหลวงอยากจะเป็นเจ้าภาพจัดเสวนาประมาณว่าข้อมูลใหม่การค้นพบพระพุทธรูปที่ฝั่งนู้นนะคะที่เป็นเกาะซึ่งจะเรียกดอนเพิ่งคำจะเรียกดอนมูลดอนแท่นดอนแห้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะระดมนักวิชาการมานั่งคุยกันอีกที
ค่ะ ค่ะ โอ้
อาจจะอยู่ในช่วงปลายกรกฎาคมต้นสิงหาอะไรเนี่ยค่ะ
ข้อมูลค่อนข้างมากทีเดียวนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
เราคุยกันประมาณ20นาทีนี้ยังดูว่ายังคุยกันได้ไปอีกยาวเลยทีเดียวข้อสรุปที่อาจารย์เล่าให้ฟังตรงนี้1ไม่เก๊2อายุพระพุทธรูปที่พบหน้าตัก2เมตรสูง3เมตรอายุเนี่ยก็น่าจะประมาณ500ปีเป็นศิลปะแบบล้านนาแต่เราจะไม่ได้บอกว่าของใครใช่ไหมคะอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าโอ้เรื่องนี้
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ เป็นสกุลช่างท้องถิ่นค่ะใช่ใช่
แบ่งกันยาก ค่ะ ทีนี้คำถามสุดท้ายอาจารย์มีโอกาสที่เราจะพบโบราณวัตถุหรือพระพุทธรูปขนาดใหญ่ในลักษณะนี้ที่แม่น้ำโขงเพิ่มอีกไหมคะอาจารย์
โอ้มีสิทธิ์ค่ะมีสิทธิ์แม่น้ำเนี่ยค่ะมันจะเปลี่ยนสายตลอดเดี๋ยวก็กัดเซาะฝั่งนี้เดี๋ยวก็ไปตกตะกอนฝั่งนู้นนะคะ
อ่า ค่ะ
ทีนี้นี่แหละค่ะปัญหาก็เนื่องจากตอนเราทำสนธิสัญญากับฝรั่งเศสเขาไม่ได้แบ่งพรมแดนร่องน้ำลึก
ค่ะ
แต่ว่าทันทีที่เราหย่อนน้ำลงแม่น้ำโขงอะค่ะอันนี้คือเขตแดนของสปป.ลาวทั้งหมดเลยอะ
อืม
เราก็ต้องพึ่งทางเขาอะค่ะ
ค่ะเอาละวันนี้เวลาของเราไล่เข้ามาเร็วเหลือเกินนะคะถ้ามี
มีสิทธิ์ ค่ะ
ข้อมูลเพิ่มอาจจะต้องขอพูดคุยขอข้อมูลจากอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าในโอกาสนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะดร.เพ็ญสุภาสุขตะค่ะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะ ค่ะด้วยความยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะแม้ว่าการค้นพบครั้งนี้นะคะจะมีข้อสันนิษฐานและก็ข้อคิดเห็นเชิงวิชาการที่หลากหลายกันออกไปบ้างนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะการค้นพบโบราณวัตถุเก่าแก่ยังคงสร้างความน่าสนใจแล้วก็เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ในแขนงต่างๆเพื่อให้ได้ค้นหาความหมายและคำตอบเชิงวิชาการต่อไปค่ะก่อนจากกันไปนะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับกิจกรรมในรายการวันนี้นะคะมีชุด box set ไดอารี่จากธนาคารออมสินมามอบให้1ชุดค่ะโดยส่งจดหมายมาที่รายการสบายๆหลังข่าวตามที่อยู่ใหม่ของเรานะคะเลขที่ 119/380 ค่ะ 119/380 ซอยสงประภา 22 แขวงสีกันเขตดอนเมืองกรุงเทพ 10210 นะคะหรือแสดงความคิดเห็นใน YouTube รายการสบายๆหลังข่าวนะคะโดยค้นหาช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเล่าสู่กันฟังทางรายการจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์ถัดไปนะคะหมดเวลาของสบายๆหลังข่าววันนี้ลงแล้วค่ะลากันไปก่อน